สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen และ
Kiyochii ครับ
เราก็กลับมาอีกครั้งกับ Resident Evil 6
Six
นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการไขปริศนาเอดามาระดับหนึ่งแล้ว เราก็จะไปดูกันต่อว่าเอดาจะทำอย่างไรเมื่อซิมอนส์พยายามจะใช้เธอเป็นเครื่องมือในการโบยความผิดนะครับ พร้อมหรือยังครับคุณเงา
พร้อมแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวผมจะยิงปิ้วปิ้วว้าให้คุณเอง
แมง แมงฟังดูหยำหยาม
นั่นสิ
คุณงาม
กูมาที่โบสถ์ของลีออนนะ
There's the cathedral. Now to find my way into your lab, Simmons. Can't believe he went through with it.
เฮ้อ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 
This bears investigating.
โอ้
Leon. So, you've been caught up in this too. Hope you have the stomach for it.
ทำไมกูกระตุกกระตุก
ไม่รู้ไฟ
โอ้โห กระสุนหมดเลยแจ้ อ่ะลงวิว
เฮ้ยลงมาแล้วเหรอ
ลงไปแล้ว
มี emblem ตรงนี้
โธ่ fucking shit
เสียใจด้วยนะจ๊ะ emblem จะอยู่หลัง ป้ายสุสานที่ก่อนที่กระโดดลงไปอ่ะ
เยี่ยมไปเลย มา เรามาตรวจสอบห้องแลบซิมอนกันดีกว่า กุญแจนั่นผมเชื่อว่ามันจะไม่ง่าย มันง่ายกว่าที่คิดว่ะ
อ๋อ
That is one rusty lock. Shouldn't take much to blast it off.
ต้องยิงทิ้งเหรอ ขอบคุณ
พอไหม
<laughs> ขอบคุณมากครับ
This looks like it might come in handy.
เออโอ
เสียงนี้มัน
ข้างหลัง
เห็นแล้ว
Time for a little house cleaning.
คุณไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ศัตรูแค่นี้เอง
อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ลูกดอกไปบอม
อืมเปลี่ยนได้เหรอ
เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ เป็นลูกดอกธรรมดา ลูกดอกไปบอม
เจ๋งเจ๋ง
<laughs> ถังภาค 5อะไรนะ
ขึ้นไปบนนู้นนะ
อ๋อ
ยิงขึ้นไปดิ
ได้เวลาวาร์ปของคุณอยู่ใช่ไหม
ผมอยากรู้ว่าแบบเอดายิงไอ้ปืนสลิงแม่งแล้วชนขอบเนี่ยปอก น็อก
<laughs>
Won't open. This is going to need something particular to unlock it.
ครับ อ้าว นี่มันในสุสานที่ผมหล่นมาตอนเล่นเป็นลีออนนี่นะ อย่าเจอตัวกรีดร้องพอ เฮ้ย สุสาน Silent Hill 2 เปล่าวะเนี่ย เอ้ย Silent Hill เลยนะ Homecoming God damn it
ต้องทำอะไรอ่ะตอนนี้
ผมลงไปดูข้างล่างกัน ลงไม่ได้ละ
นี่เล่นนี้เปล่า
อะไรเหรอ ไหน
มันมีประตูลองสำรวจดู
มันต้องปีนตรงไหนไปผมช่วยคุณไม่ได้นะ คือ command มันไม่ขึ้นเลยอะปุ่มอะไรเงี้ยมันไม่แสดงเลย อยากจะบอกตอนนี้ปุ่มของผมมันไม่แสดงเลย เฮียกูนึกว่าซอมบี้โผล่ ตกใจด้วย ต้องปั๊มอาย herb โถ ไม่เป็นอย่างดี ใครแม่งฝังหลุมศพพร้อม herb วะ มันมี herb ขึ้นในหลุมศพหรือเปล่า แล้วกูก็หยิบมาแดก แถวนี้ไม่มีเหรอ
Nothing.
วันนี้นะ ข้างหลังเนี่ยไม่มีเหรอ อ้าวนั่นน่ะ
This looks like it might work, but where's the rest of it?
อ๋อ ต้อง Family Crest ทั้งหมด 3 อัน
อ่าฮะ
ผมใส่อันแรกแล้วประตูเปิดว่ะ มานี่เร็ว
ไปเหอะเดี๋ยวตามเอง
บันไดพัง โอ้ Fuck Fuck you God damn it Woohoo
อยากเปิดประตูได้บ้างอ่ะ
<laughs>
เอา เอา เรียนแบบเหรอ
ที่นี่มัน
โอ้นั่น
สวิต
นี่
ฮะ
อ้าว ต้องเล่นอะไรก่อนแน่เลยนี่
Nothing. วันนี้มีอะไรวะ
มีกระสุน โอ้
Thank you.
You're welcome.
Amber Key
ดูนี่ใจกินจะเก็บกุญแจก็ไม่เก็บเลย
<laughs>
เก็บไม่ได้เลยจำเหี้ยไม่ได้เลยกูวิ่งเล่นได้อย่างเดียว
ยาว
อะไรวะอันนี้
โอเคกำลังไป
That's the same color as the chest I just saw.
อ้าวมีปืนด้วย
หลบไป อ้าวอ้าวอ้าวไอ้ส้นตีนเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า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 ว คนส้นตีนละอ้าวอ้าวอ้าวเนี่ยยังไงยังไงยังไง อ้าวอ้าว
Too slow.
Sniper rifle
หา แต่แม่งกวนส้นตีนจริงเหรอ ยิงล่วงลงมาแล้วมีแต่กระสุนให้ ฮะ
ทำไมรถกระสุนมาเก็บไม่ได้
อ้าวเฮีย
อืม what
เจอ something new
คือผมว่าใช่ว่ะเดี๋ยวก่อนคุณดันกล่องมาทางซ้ายนิดนึง ทีเดียว อะไรของคุณ พอ
อ่า
แม่งเอ้ย
แม่งเอ้ย ส้นตีน
วิ่งเสียชีวิตมาก่อนเลยเนี่ยเอ้า
<laughs>
มึงไม่ดูอะไรข้างๆกันเหรอ
อะไรวะ
There are more missing pieces.
อ๋อ เก้าอี้ไฟฟ้านะ
ไม่เหอะ ผมไม่ชอบที่นี่เลย
ปริศนาต่อวะ
ฮะ
ไฟฟ้าขาด
อีกแล้วเหรอ
เปิดประตูไม่ได้
เอาเข็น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 เนี่ยเข็น
บ้าดิแม่งก็ช็อตกูอีก
เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้ เข็นเก้าอี้เข็นเก้าอี้ไปข้างหลังเออนั่นแหละ เข็นอีกที เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ว้า
เอออันนี้ด้วยอันนี้ด้วย เดี๋ยวเพิ่งดิ
โหถ้าจะทรมานคนตายขนาดนี้นะ อีกที
ยังพอแล้วพอแล้วเออรันเออนั่นแหละ พอแล้วเออ
ดีนะที่กูไม่เสียเลือด
ดีมาก นี่นั่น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 
เฮ้ย ต้องไล่มันให้เดินมาชนอ่ะ
เออใช่
Come on buddy
เอ้าเฮีย
อย่าเดินวนรอบเด้
นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง นั่นแหละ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 อ้าวเฮีย ไม่ลงไม่อ้อมวะอย่าอ้อมดิ
สลายเลย
อะไรวะ
เดี๋ยวแม่งก็มีโล่งมาใหม่เชื่อดิ
นั่นไงลงมาละ อยู่นี่อันนี้เออ นั่นแหละก็ดิก็นั่นแหละนั่นแหละไอ้เหี้ยไม่โอ้ นิดนึงนิดนึงนิดนึงเอ้าโดนตบ
ตบหน้าทีหายไปหลอดครึ่งนี้หาย
เออนั่นแหละนั่นแหละไอ้เหี้ยไอ้ไอ้จะโดนแล้วโอ้โหอะไรวะเออ อืมสวย
เงี้ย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 
ไปเปิดประตู อือหือ
ถ้ามันจะทรมานกันขนาดนี้
เปิดให้เองด้วยเอาอ้าว มันเปิดได้แล้ว
ไฟห้องนู้นก็ติด สัตว์ <laughs> ตีนเต็มหน้าเลย
เปิดเปิดเปิดค่าเปิด อืม Good girl
จ้าจ้า
ก็มีตัวปุ๊กมีเกาะด้วย
ไม่ได้ยากเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ้าว
โอ้โหเฮีย
นั่นไงเป็นภาระกูอีกแล้ว
มึงวาร์ปลงมาไหม
There must be a clue around here somewhere.
โดน
อ่ะ
โถดูด
ผมลงมาเก็บของหรอก
โอเคโอเค
อ้าวที่ยังไม่มีอะไรเก็บได้เลย
มีรูตรงนี้
ตะปบตูดเอด้า อย่า
จ้าจ้า อ๋อนี่มันลงมาที่เดิมนี่หว่า
ใช่ที่เดิม
แสดงว่ามันต้องลงไปด้านล่าง
อ่ะลอง
อันน่ะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วนี่แหละกระโดดขึ้นไปอีกคัน
ปรากฏน้ำหนักเกิน
Better hold on to this. I might need it.
ไม่มีอะไรครับ
ได้ยังไม่ได้ว่ะได้มาแต่เหรียญเอ้ยได้มาแต่แหวน
ไปเปิดประตูนู้นไง
อันนั้นเราต้องให้ลีออนไม่ใช่เหรอ
ใช่
ฮัลโหลสวัสดีพวกมึงเป็นยังไงบ้างฮะ
Come on
โอเคโอเค I'm going อ้าวประตูเปิดแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเปิดประตูนี้โอเค อะไรกับกูอีกฮะ บันไดดีๆมีไม่ขึ้น อะไรเงี้ยอ๋อ แป๊บหนึ่ง สำรวจแถวนี้ก่อน ไปไม่ได้แล้ว ไป
อ้าว โอ้โหโอ้โห โดดไปข้างล่างได้
ที่นี่ที่ไหน